สาเกญี่ปุ่นก็คือสุราท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นเขาครับ ได้เข้าสู่มรดกโลกยูเนสโกแล้ว แล้วทีนี้เหล้าขาวของไทยล่ะ ไปไกลขนาดนี้ได้ไหม พวกสาโทอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าล่าสุดนี้ครับ องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนั่นแหละ เขาก็เตรียมขึ้นทะเบียนการผลิตสาเกและสุรากลั่นอย่างเช่นโซจูด้วยนะ อาวาโมริอีกต่างหาก เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณว่าชาวบ้านทำนะครับ แล้วพวกนี้ก็ขึ้นชื่อที่ประเทศญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานแล้วด้วย คนไทยหลายๆคนก็รู้จัก ทำให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เอ๊ะจับต้องไม่ได้เหรอเล่าเนี่ย ซึ่งเขาคาดว่าจะได้รับการรับรองในการประชุมที่จะมีขึ้นที่ประเทศปารากวัยในวันที่ 2-7 ธันวาคมนี้ ใกล้แล้ว สาเกญี่ปุ่นนี้ก็เกิดมาจากภูมิปัญญาและก็วัตถุดิบในท้องถิ่นครับ ผ่านกรรมวิธีและเทคนิคเฉพาะที่เขาสืบทอดกันมาหลายร้อยปี จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมอาหารและวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น ดูหนังญี่ปุ่นดูซีรีส์ญี่ปุ่นก็จะต้องเห็นกันแหละสาเก เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำชาติครับ แล้วดูเหมือนจะมีโซจูของเกาหลีใต้ เบียร์เยอรมัน หรือวอดก้ารัสเซีย ทีนี้พอหันกลับมาดูที่ประเทศไทยเรานะ เหล้าขาว สาโท อุ อันนี้ก็เกิดมาจากภูมิปัญญาคนไทยเหมือนกันครับ ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเหมือนกันเลย เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตคนไทยไม่แตกต่างกันแต่ทำไมของเราดูเหมือนว่าจะไม่ได้เอาไปจดทะเบียนอะไรกับเขาเลยฮะ ก็น่าสงสัย น่าสงสัยด้วยว่าทำไมญี่ปุ่นเขาถึงผลักดันสาเกให้ไปไกลขนาดนี้ได้ครับ และเหล้าขาวของไทยเนี่ยจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่ พอพูดถึงเหล้าขาวทีไรแล้วปากเบี้ยวทุกที บางคนก็รู้แล้วล่ะว่าเหล้าขาวกับสาโทเป็นยังไง แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักอุ อุนี่เป็นเหล้าที่เขาหมักไว้ในไหครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะ เหมือนกับว่าจะเอาปูนพอกปิดเอาไว้ ในไหนี่ก็จะมีแกลบแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นหัวเชื้อของเหล้าแบบนี้หรือเปล่า เวลาจะกินเนี่ยต้องเอามากระเทาะเอาปูนออกนะ แล้วก็เอาหลอดที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ เสียบลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไป บางคนก็อาจจะเติมเป็นพวกน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมน่ะเติมสไปรท์ลงไปครับ รู้สึกว่ารสชาติมันคลือกว่าพอแล้วพูดถึงเรื่องสาเก สาเกครับ ที่ญี่ปุ่นที่จริงแล้วเขาจะเรียกว่านิฮงชู ก็มีความหมายตรงตัวเลยจากคำว่านิฮงที่แปลว่าญี่ปุ่น แล้วก็ชูที่แปลว่าสุรา ซึ่งเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานครับ มีวิธีการทำที่พิถีพิถัน ขั้นตอนผลิตสาเกนี่นะจะมีความคล้ายคลึงกับการผลิตเบียร์แล้วก็ไวน์ วัตถุดิบหลักก็คือข้าว ในญี่ปุ่นมีข้าวมากกว่า 80 สายพันธุ์ที่เขาถูกนำมาผลิตเป็นสาเก แต่ละสายพันธุ์นี่ก็จะให้รสชาติที่แตกต่างกันไปครับ ข้าวเหล่านี้แตกต่างจากสายพันธุ์ข้าวที่ใช้กินเป็นอาหารนะ เป็นเมล็ดที่จะใหญ่แล้วก็แข็งกว่าครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะมันจะมีโปรตีนและไขมันที่น้อยกว่า แล้วข้าวเหล่านี้นะพอเอาไปหมักมันสามารถย่อยสลายกลายเป็นแอลกอฮอล์ได้ง่ายกว่ามากครับ เขาก็เลยนิยมเอาไปทำเป็นสาเกกัน ข้าวสำหรับผลิตสาเกจะถูกนำมาขัดสีเอาผิวด้านนอกออกก่อนประมาณ 25-50% ครับ ก็เพื่อที่จะขจัดโปรตีนกับน้ำมันออก ยิ่งสีออกมากเท่าไหร่นะก็ยิ่งทำให้สาเกใสแล้วก็มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็จะนำไปล้างแล้วก็แช่น้ำแล้วก็เอาไปนึ่งให้สุก หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการหมักโดยใช้เชื้อราชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าโคจิครับ โรยลงไปบนข้าวหมักไว้ประมาณ 5-7 วัน หลังจากนั้นมันก็จะย่อยสลายแป้งในข้าวแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นน้ำตาล อันนี้ผมสอนทำสาเกอยู่หรือเปล่าเนี่ย หลังจากนั้นก็จะมีการเติมยีสต์ลงไปกับน้ำเพื่อที่จะหมักต่อเป็นเวลาอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ ในขั้นตอนนี้นะน้ำจะมีความสำคัญอย่างมาก ผู้ผลิตที่เขาใส่ใจมักจะใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติ จากน้ำพุบ้าง หรือไม่ก็น้ำตกบ้าง ซึ่งน้ำเหล่านี้ครับจะมีแร่ธาตุสูง แล้วก็มีรสชาติที่จะเพาะเจาะจง กระบวนการหมักนี้นะจะทำให้สาเกมีปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่าเครื่องดื่มหมักแบบอื่นๆอย่างเบียร์ อย่างปกตินะเบียร์ทั่วไปก็จะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อยู่ที่ 5% ไวน์อยู่ที่ 12% แต่ถ้าเป็นสาเกครับอยู่ที่ 18% เลย ทีนี้พอครบวันที่เขากำหนดแล้วนะ ก็จะเอาไปกรองเพื่อที่จะแยกกากแล้วก็น้ำก่อนที่จะนำไปผ่านความร้อนเพื่อที่จะพาสเจอไรส์ครับ แล้วก็บ่มต่ออีกเป็นระยะเวลา 9-12 เดือนปีนึงนะก่อนที่จะนำมาใส่ขวดขาย สุดยอดไหมกระบวนการทำของเขาโคตรนานเลยครับ แล้วก็ดูพิถีพิถัน แต่ว่าของเหล้าขาวไทยนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าทำยังไงบ้าง สาเกแต่ละเจ้านี่เขาก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ประมาณว่าเป็นเฉพาะตัวเฉพาะยี่ห้อแบบนี้เลย แต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีโทจิโทจิก็คือสาเก master ก็คือคนควบคุมการผลิตครับ คนนี้แหละที่เขาจะคอยควบคุมรสชาติให้เป็นไปตามที่โรงงานนั้นๆต้องการ ถ้ามาเทใส่แก้วแล้วมองเผินๆนะ สาเกเนี่ยจะคล้ายเหล้าขาวของไทยเลยครับ แต่ว่าขั้นตอนการทำก็จะแตกต่างกันอยู่นะ เพราะว่าเหล้าขาวเนี่ยเป็นเหล้าที่ได้มาจากการหมักข้าวโพด อ้อยหรือพวกผลไม้ หลังจากนั้นก็เอาไปกลั่นจนใส แต่สาเกนี่เขาเกิดจากการหมักไม่ผ่านการกลั่น ทีนี้มาดูการเดินทางของสาเกในประเทศญี่ปุ่นนะ จากต้นกำเนิดจนมาถึงได้เข้าสู่ยูเนสโกแบบนี้ครับ สาเกญี่ปุ่นนี่มีประวัติยาวนานตั้งแต่ประมาณ 2,500 ปีก่อนเลย ตั้งแต่เริ่มมีการปลูกข้าวในญี่ปุ่น เขาพบเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกเนี่ยในบันทึกของชาวจีนจากศตวรรษที่ 3 ครับว่าคนในประเทศญี่ปุ่น ดื่มสาเกกันเป็นกลุ่มในการที่จะไว้อาลัย หลังจากนั้นก็มีการค้นพบหลักฐานมาเรื่อยๆ และทีเนี้ยในยุคศตวรรษที่ 10นะ ก็มีการพบบันทึกที่ระบุถึงขั้นตอนการผลิตสาเกแบบละเอียดเลยทีนี้ ในยุคนั้นครับสาเกถูกผลิตในรั้วราชสำนักนะ มีเพียงพระจักรพรรดิหรือว่าชนชั้นสูงเท่านั้นนะที่มีสิทธิ์จะได้กิน แล้วก็จะดื่มในโอกาสสำคัญเท่านั้นด้วยไม่ใช่แบบเดินไปดื่มไปแบบนี้ โอกาสสำคัญที่ว่าก็คือปีใหม่หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่สำคัญ ทีนี้ต่อมาก็เข้าสู่ยุคแฟนตาซีแล้วครับ เป็นยุคที่เขาปกครองด้วยระบบโชกุน ก็พบว่ามีการผลิตสาเกขยับขยายนะ จากในรั้ววังก็มาสู่ศาลเจ้า แล้วก็พวกวัดต่างๆ แปลกไหม จากในวังมาสู่พวกวัดกับศาลเจ้าก่อนแทนที่จะไปถึงชาวบ้าน พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็หมักสาเกกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ทีนี้ก็มีการผลิตมากขึ้นเริ่มเข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้น ทีนี้หลังจากนั้นก็เป็นยุคที่มีกระบวนการผลิตสาเกก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าชาวบ้านเริ่มที่จะหมักกันเองได้แล้ว จากในวังมาสู่วัด จากวัดสู่ชาวบ้าน ทีนี้ชาวบ้านก็เริ่มผลิตกันเองได้ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการขาย แล้วมีการขายอย่างจริงจังมากด้วยครับ แต่ละคนนี่เขาก็สร้างโรงหมักสาเก สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็มีการพัฒนาด้านอื่นๆด้วยที่ช่วยให้การผลิตสาเกก้าวหน้ามากขึ้นนะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ อย่างเช่นทักษะของช่างไม้ที่สามารถสร้างถังหมักสาเกให้มีขนาดใหญ่ มีการคิดค้นขวดสำหรับบรรจุทำให้ซื้อขายแล้วก็พกพาได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการพบเทคนิคการสีข้าวแบบใหม่ที่สะอาดเกลี้ยงเกลายิ่งขึ้น คือพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะผลิตสาเก ทีนี้พอมีแบรนด์มีการพัฒนามากขึ้นครับ การดื่มสาเกก็เลยแพร่หลายอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างเอโดะนะ คนก็ดื่มสาเกกันแทบในทุกโอกาสแล้วก็ทุกชนชั้นเลยทีนี้มีร้านเหล้าไงแล้วก็มีอะไรล่ะที่มีเกอิชาน่ะ โดยเพราะว่าคนสมัยนั้นนะดื่มสาเกเฉลี่ยที่ 54 ลิตรต่อปีต่อคน เมากันทั้งปีเมากันทุกโอกาสครับ ก็กินกันเยอะกว่าคนทุกวันเนี่ยถึง 10 เท่าน่ะ หลังจากที่หมดระบบโชกุนครับ ญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะเปิดประเทศค้าขาย ผู้ที่ผลิตสาเกเนี่ยเขาก็ได้รับเทคโนโลยีต่างๆ จากพวกชาวตะวันตกเข้ามานะ มีการตั้งสถาบันวิจัยสุราแห่งชาติ เพื่อที่จะพัฒนาวิธีการผลิตนั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีการจัดการแข่งขันการประกวดสาเกขึ้น ดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก แถวบ้านเรามีการประกวดเหล้าขาวไหมนะ ทีนี้ต่อมามียุคที่ข้าวขาดแคลนครับทำให้การผลิตแล้วก็ดื่มสาเกนี่ลดน้อยลงไปด้วย แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ได้มาแก้ไขแล้ว ด้วยการใช้เทคนิคเจือจางสาเกด้วยเหล้ากลั่นที่ผลิตจากวัตถุดิบต่างๆนะ เพื่อที่จะลดปริมาณการใช้ข้าวลง หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวมากมายครับ เพราะว่าคนในประเทศเขาก็เริ่มหันไปดื่มเบียร์ไวน์อะไรงี้ด้วยนะก็กลายเป็นว่าสาเกกลายเป็นของคนแก่ไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีการผลักดันมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้เข้าสู่ยูเนสโก สุดยอดไปเลยญี่ปุ่นเหล้าขาวไทยสาโทอุน่าจะเอาบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ